สวัสดีครับ สำหรับวันนี้จะมา ยกตัวอย่าง การโมฟิกวาร์ไดเรนเจอร์ละกันนะครับ ถ้าใครที่ดูในมันไม่ใช่ของเล่นก็จะเห็นวิธีการทำประมาณหนึ่งแล้ว แต่วันนี้เราจะมาชำแหละแหกแกะให้ดูว่ายังไงนะครับผม
สำหรับการโมฟิกูอาร์ตไดเรนเจอร์นะครับ การเปลี่ยนข้อทำให้เราสามารถขยับได้สะดวกใจมากขึ้นโดยไม่ต้องกลัวมันถลอกนะฮะ นี่นะครับก็ต้องใช้เปลืองหน่อยนะฮะก็สีตัวนะครับ เราก็จะทำการถอดข้อมันออกมาเพื่อเปลี่ยนนะฮะ ในส่วนของตัวผู้ชายนะครับ แค่สลับข้อแล้วก็เปลี่ยนสีตัวก็จบแล้วนะฮะ เราก็จะได้ทั้งสามสีนี้มา มาในส่วนของคุณผู้หญิงบ้างนะครับ ก็นี่นะฮะใช้สีเหมือนกันนะครับ body ของชินเคนเจอร์นะก็จะมีลายอยู่นะครับ เราก็ต้องทำการขัดมันออกนะฮะ คือขัดออกให้หมดเลย เอาให้เรียบเลยนะครับ ช่วงตัวบนก็เหมือนกันนะฮะ ก็ขัดออกเลยนะครับ ขัดออกให้หมด เมื่อคิดว่าน่าจะเรียบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการทดลองพ่นสีรองพื้นลงไปดูนะฮะว่ามันเรียบจริงไหม ลองสังเกตดูจะเห็นว่ายังเหลืออีกนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวต้องขัดแต่งอีกนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันเรียบมากที่สุดนะครับ หลังจากรองพื้นเสร็จนะฮะ ผมใช้พาเพจแปะเข้าไปตรงกลางนะครับ แล้วก็โป๊ขอบด้วยกาวช้างผสมแป้งนะฮะ ทั้งช่วงบนแล้วก็ตรงหน้าท้องด้วยนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการบังพ่นนะฮะ นี่บังให้มิดนะครับ บังให้เรียบร้อยเพื่อไม่ให้แบบเวลาพ่นแล้วสีมันซึมแลบเข้าไปตาม ตัวสีขาวได้นะฮะ เมื่อสลับข้อพ่นสีแล้วเราก็จะได้ผู้สาวไดเรนเจอร์มานะครับ 大レンジャー。
変身だ。気力だ。